เฮ้ย กิจกรรมอะไรวะเนี่ย เอก อี เอก เลือกเปิดไข่นำโชคในราคา สองร้อยสี่สิบห้า อาร์ พี ยิ่งซื้อมากยิ่งคุ้มมาก กดเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็นไข่ Summoner Rift กับ Alarm ส่วนตรงนี้ก็เป็นไข่ ที เอฟ ที ฟรีทุกๆการเปิดไข่ ห้า ครั้งจะเลือก skin Epic หนึ่ง skin มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อาร์ พี เปิดไข่ ห้า ฟองได้ skin Epic หนึ่ง skin ฟรีแล้วเนี่ย ตรงนี้ฟรีทุกๆ ห้า ครั้ง ส่วนตรงนี้ฟรีทุกๆ สาม ครั้ง โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดไข่อันนี้แล้วกัน Summoner Rift กับ Alarm เดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อนนะ ระยะเวลา ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคม ไข่แต่ละใบจะบรรจุของรางวัลแบบสุ่มไว้อยู่หนึ่งชิ้นจาก list ของรางวัลทั้งหมด คุณสามารถดู list ของรางวัลเพื่อดูรางวัลที่ได้จากไข่ในแต่ละใบ แล้วก็การเปิดไข่แต่ละครั้งจะสะสม Milestone เพื่อนำไปแลกของรางวัลได้อีก สิ่งที่ควรรู้ตัวนี้ก็เหมือนเดิม ถ้าหากมี skin ก็จะได้ orb มาแทน อันนี้ดีอะ ถ้าได้ skin ไม่มีแชมเปี้ยนมันจะแถมแชมเปี้ยนให้ฟรีๆ ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมพวก skin limited prestige อะไรพวกนี้จะไม่อยู่ในกิจกรรม เดี๋ยวขอดู list ของรางวัลแป๊บ อันนี้คือ Summoner Rift กับ Alarm แล้วก็ ที เอฟ ที ไข่ที่เราจะไปสุ่มก็จะมีพวก Orb Token แล้วก็มีกล่อง Grab Bag แล้วก็ skin แบบสุ่ม มาพร้อมละ เปิดไข่ Summoner Rift กับ Alarm ใช้ สองร้อยสี่สิบห้า พี กดไม่ต้องแสดงอีกแล้วก็ยืนยัน เอาครับ ฟองแรก เฮ้ย คุณได้รับ Arcana Orb ลูกที่สอง ฟองที่สองได้ หกสิบหก โทเค็น อย่าลืมนะว่าฟรีทุกๆการเปิดไข่ ห้า ครั้ง ตอนนี้ สอง ครั้งละ ฟองที่สาม ชืบ ได้อะไรครับ หกสิบหก โทเค็น ฟองที่สี่ ลุย ปึ๊บ ออฟอีกแล้วครับ จังหวะนี้ มาฟองที่ห้าจะได้ของฟรีแล้ว รอของฟรี ชืบ หกสิบหก โทเค็น อื้อหือ ได้โทเค็นกับออฟ แล้วก็ได้โบนัส ได้โบนัสตั้ง ห้า ออฟเลย กดเลือกแล้วก็ยืนยัน คุ้ม โอ้โห ครั้งละ สองร้อยสี่สิบห้า ยินดีด้วย คุณได้รับ ห้า ออฟ โอเค ไง เรียบร้อย โคตรง่ายเลย ยังไงก็คุ้ม ออฟ ลูกละ สองร้อยห้าสิบ เปิดครั้งละ สองร้อยสี่สิบห้า เอง ประหยัดไปตั้ง ห้า อาร์ พี โอเค ไหนๆก็ได้ออฟมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวไปเปิดออฟกัน ได้ออฟมา เจ็ด ลูกเลยวะ เฮ้ย ลูกแรกได้ Odyssey Kane ว่ะ โอ้โห ลูกแรกก็ได้ Legend แล้ว ลูกที่สอง Epic ครับ Miss Fortune เฮ้ย แล้วก็ Epic อีกแล้ว เฮ้ย ออฟที่ได้มานี่คุ้มมะเนี่ย แล้วก็ Legacy สอง skin การเลน โอ้โห <laughs> Legend อีกแล้วครับ โคตรคุ้มเลยได้ Legend มาสอง ส่วนหากใครที่เป็นสาย ที เอฟ ที ก็ลองมาสุ่มตรงนี้ได้นะ ใคร ที เอฟ ที โอเค และนี่ก็คือกิจกรรมใหม่ล่าสุดกิจกรรม เอ็ก อี เอ็ก ฮัลโหล มันจะเล่น Aatrox นะครับ Aatrox Top Lane patch ล่าสุด Aatrox โดน buff มาอัตราโบนัสความเสียหายของ R เพิ่มขึ้นในช่วงหลัง rune ก็ใช้ rune Precision นะครับ เขียวตัวเราเป็น Conqueror ส่วนสนอเป็นสาย Domination นะครับ มาพร้อมกับ skin Victorious Aatrox ใครบอกว่า skin Victorious skin นี้ไม่เท่วะเนี่ย น่าจะเพราะว่าชุดมันไม่เท่ แต่ดาบมันเท่อยู่นะ ปีกก็เท่ เดี๋ยวกดให้ดู Control สอง กางปีกออกมา ฟุบ อื้อหือ ใช้ได้ อันนี้ผมออก Doran Shield นะ เจสมันเป็นตัวโป๊ก โอ้ ใจเย็น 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 มา จะ trade ก็มา อุ้ย แต่ creep เยอะว่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ อุ้ย เจ็บ ตัวแม่งตอดเก่งอะเจสอะ เพราะ มา ตูม <laughs> หัวแตก เอ่อ เล่นล่าง ผมว่าเทเลไปล่างน่าจะได้นะ มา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  teleport ไปละ ปูม ได้มาตัวหนึ่ง โอเค แฟดเลย เซน่าแฟด เฮ้ย โยนิโยนิโยนิจะตายแล้ว หวังว่าคงยังไม่วาร์ปนะ เฮ้ย ไปไหนวะ ไม่ต้องแฟดก็ได้มั้ง เอ่อ แฟดดีกว่า โอเค killing spree แล้ว <laughs> Aatrox สาย roam ปะเนี่ย Oh no เฮ้ย มีคนจะ gank มาดี เฮ้ย เขาปล่อยวะ โอ้ ใจดีเกิน ขอบคุณครับ โอ้ย แม่งออกตัดฮิวมาแล้ว เจอ Aatrox วิธีเคาน์เตอร์ก็คือต้องออกตัดฮิวด้วย เฮ้ย Nocturne อยู่ล่าง Nocturne มีชีวิตอยู่ Nocturne อยู่ล่าง บอกว่า Nocturne อยู่ล่าง โอ้โห ไม่เห็นแล้ววะเนี่ย ตาย What free kill เลยนะเนี่ย ต้องได้เล่าอย่างนี้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอยากตายวะ เฮ้ย อะไร ทำอะไร ตูม คาป้อม อุ้ย รอดด้วย เฮ้ย ได้ดิฟ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโยเน่อยู่แถวนี้นี่หว่า กลับก่อนแล้วกัน เตรียมตัว tele ไปล่างแล้วกัน สี่วิ นานเรียบร้อย โอ้ย ไม่มีวอร์ด ไหนวะ เร็วๆดิ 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 โอเค มา teleport มาละ อุ้ย ulti สวยจัดลูลู knock up สามตัว โอเค ได้ไหม โอ้ ไม่ได้ละ เฮ้ยเฮ้ยได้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 ผมแทงให้มา แฟดดิครับ รออะไร เออ มาวะ ไม่มีใครตายด้วย ทีมมันตายสี่เลย เฮ้ย เคนเปิดลิฟต์วะ ขอแชร์ตังค์ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ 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 ไปไหน <laughs> เอา อยู่นี่ ข้ามมันเร็ว โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ข้ามมันดี จะขัดอะไรเยอะแยะ อือ ถอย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  ต้องถอยแล้ววะ มันกลับบ้าน reset มาหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่ามันจะหิวป้อมหรือเปล่า ถ้ามันหิวป้อมนี่ผมเปิดตีใส่เลยอะเอ้า เอ้าหวัดดี โอ้ <laughs> อันตีผมเริ่ม cooldown ไว้ละ เจ็ดสิบวิเอง เอานี่ได้ปะวะ มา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  มันหิวคีป โอ้ย โอ้ ไม่ทัน เฮ้ย แต่ก็ทันอยู่ โอ้ม สวย
A few moments later.
เดี๋ยว เฮ้ย อย่าไปไฟกันตรงนั้นดิ โอ้ พลาดแล้ว โอ้โห เอ่อ โอ้ย มา มา โอ้โหไม่ไหววะ <laughs> แม่งมันห้าตัวทำไมทีมเราไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้ตายหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยลูลูโดนปะเนี่ย เดี๋ยว รีบไฟจังอะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อนเพื่อน โอ้โห คือแบบเขายืนกัน กระจุกเลยอะ กำลังไปช่วยล่าง สวย โอ้ย โอ้โหทุบไม่โดนแม่งเลยยิงมัน มอบแล้วอ่ะยิงมันขอเออ <laughs> แบ่งกันแบ่งกันคนละคิว ว้าว top solo queue ฮะเดี๋ยวเลือดเต็ม <laughs> เป็นไปได้ยังไง โอเคเลเวลหกละไปพร้อม มีวอร์ดเดินผ่านวอร์ด แล้วอ้าวล็อกอย่างนี้ ไปไหนแล้ววะ warp กลับมาที่เดิมโอ้ม timing พอดีเป๊ะ เอ้าแฟดไปโดนป้อมยิง สวยไปวิ่ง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  โอ้ย โอ้ยวอลลีแบร์มันแรงว่ะ เฮ้ย ยังไงด้านล่างโอ้โอ้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปช่วยแล้ววะ ยังไม่ได้กลับบ้านเอาของเลยอะเดี๋ยวมันจะมาตีวอร์ดเลย มา โยเอาเคสลีน โอ้แฟด ไหนอะ ไทรอัมเด้ง หิวหน่อย โอ้โหสวยสวย มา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  เฮ้ยเฮ้ยนี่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  อุ้ยเกือบตายอุ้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 ยไทรอัมเด้ง no มันจะฆ่าผม no วิ่งดิครับรออะไร เอ้าแล้วเดินไหมมันตันทำไมอ่ะ ใคร โอเคสวย <laughs> โอเคเลือดเต็มละ นี่นะ เอาปะล่ะ โอ้ยหายไปไหนวะ อุ้ย shutdown ไปเด้ เดี๋ยวในล่างไหวปะวะเฮ้ยเอาเอาเอา กำลังไปกำลังไป กดไลค์ กลับเลยเฮ้ยอากาลิมา เอ้า เดี๋ยว อะไรของอากาลิ วัดโอ้ยชลมุนชิบหายอะไรของพวกมึงวะเนี่ย เฮ้ย อือ เอาเอาเอาโมเลแบไปอะไร โอ้โหกี่แฟตวะถามจริงเฮ้ยเอาบนดีกว่าปะไม่ช่วยละเพื่อน อะไรอะโอ้แฟตเลย ไป อุ้ย ดูอันตีระเบิดดิได้ชาร์จดาวห้าร้อย ปล่อยรีบบนดีกว่าปะ มันได้ไปสองป้อมเลยวะป้อมกลางกับป้อมล่าง ยังไงก็ต้องไฟมังกรวะ มาดิ อันติ โอ้ยเดี๋ยว อ้าว double kill ไปเด้ โหแฟดเลย เดี๋ยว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 เอามังกรดีกว่า ไปไหนอากาลิ โอ้โห เอเคมาแล้ว ดาเลียสผมมาละดาเลียสผมมาละดาเลียสผมมาละ โอ้ม สิงหน่อยอุ้ย อุ้ย ว้าวอ้อ no โอเคแล้วหิวหิวเกือบหิวไม่ทัน โอเคสวยมากเพื่อน เฮ้ยโอ้ผมไม่มีสมัย โอ้บังอาจมากแม่งเอ้ยสมัย cooldown ยี่สิบวิยังไง top lane โอ้โหโดนลุมอย่างนี้ช่วยทันปะวะ กำลังวิ่งกำลังวิ่งกำลังวิ่ง โอ้โหตายเลยเหรอ ไม่ทันวะไปช่วยไม่น่าทันเฮ้ยอะไรอะ โอเคช่วยด้วยช่วยด้วย มาดิ เฮ้ยเดี๋ยวโอเค triple ปะ triple kill ไปเลย quadra แล้วจังหวะนี้อ่า quadra penta วะล่ะมาเด เดเน็กอยู่ไหนอะ หยุด ต้องได้ penta แล้วแหละเฮ้ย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 อยาอยาอยา please pentakill ได้ไงวะ <laughs> <laughs> เกมคือแบบไลฟ์มันปล่อยแล้วอ่ะ Corrupting Potion มันแบบว่า แม่งเผาอ่ะ ข้ามมาดิเพื่อน เออ นั่นแหละ แค่แบบ Corrupting Potion อันเดียวนะแม่งแบบลาดเพนต้ากูได้สุดยอดไปเลยวะเฮ้ยเกมนี้ยังไม่ตายเลยนี่หว่าสิบห้าศูนย์เกมนี้ต้อง Aatrox Never Die แล้วตัวนี้มีวอร์ด สวัสดีอาการิเอาไปไหนอะ เอ้ยโอ้ยมันไม่กลับมาที่เดิมเหรอ โอ้ยไม่ตายด้วย บูมอ้าวโดนยูมิ เอาเด อันนี้อะไรอะ ไล่ทันเหรออุ้ยเดี๋ยว มา ปูมแตกแล้วหนึ่งอุ้ยเหยียบแท็บเฉย เอานี่ดีกว่า เฮ้ย <laughs> โอเคไลท์สวย ไปไหนเค ปูมแม่งข้ามกำแพงไปข้ามกำแพงมา รูดมัน นั่นแหละ สวยงามสิบแปดศูนย์สิบเอ็ดว่ะโอ้โหสกอร์โคตร clean เปิดตีแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ยแต่หมีแม่งตัวใหญ่กว่าวะ ปูมปิดท้ายด้วยท่าทุบ จี จี